กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนของพ่อนะทุกคน นี่ทุกคน มีอันนี้ด้วย ลูกอมเยอะมากเลย ดูดิทุกคน เนี่ย ลูกอมทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นลูกอมที่อร่อยมากเลย อันนี้ของโปรดเรา ไม่ซื้อไปร้านไหน ถ้าไปแวะร้านไหนมีลูกอมอันนี้นะ นี่ นี่นะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมากินเยลลี่กันเลย เยลลี่ เป็นเยลลี่ยามีนะทุกคน น่าจะอร่อยเชียวแล้วนะ เดี๋ยว รอแป๊บนะ อันนี้อยู่ในรถคันเก่านะ รถคันใหม่อยู่ที่บ้านนะ พอดีว่าตอนนี้ อะไรนะ มาดูดข้าวอะ ง่ายๆ แล้วกัน มาดูดข้าว ก็เลยได้มาสวนกับพ่อ มาดูดข้าว แล้วไปซื้อลูกอมมา นั่นแหละ ใช่ ไปซื้อลูกอมมา ก็เลยจะมากินด้วยที่สวนแบบนี้นะ ลูกอมแบบนี้นะ อร่อยมากเลยนะ ทุกคนลองไปซื้อกินดูนะ อันเนี้ยอร่อยมากเนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะชิมดูนะ เดี๋ยวเราจะแกะชิมให้ดูนะทุกคน นี่เลยทุกคน มันเป็นแบบเนี้ย อื้อหือ นะ รสชาติพอใช้ได้ เป็นโค้กอะ ทุกคนเห็นดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม นี่มันเขียนว่า คันโรจิมิซึริ แต่เป็นอุซุยเทนเงนนะทุกคน อันนี้การ์ดน่าเชื่อถือไม่ได้เลยอันเนี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ย ดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน เห็นหรือเปล่าเนี่ย อุซุยเทนเงนนะ แต่มันเขียนว่า คันโรจิมิซึรินะเนี่ยนะ เนี่ย นะ ทุกคนลองดูนะ ไปทุกคน ต่อไปเราก็จะมากินอีกอันหนึ่งกันเลย อันนี้ยังกินไม่หมดนะทุกคน นี่เป็นการ์ดนะทุกคน เรามาเล่นเผื่อเหงานะ เนี่ย ก็พอใช้ได้นะการ์ดอะ เราไปกินเพื่อนมาทุกคน ตอนเปิดเทอม อะไรนะ ตอนเข้าโรงเรียนอะ เนี่ย แค่เนี้ย ไปกินเพื่อนมาแค่เนี้ย แล้วเราเปิดเทอมเราจะไปกินเพื่อนอีก แล้วเราก็จะได้มาอีก ไปดูข้างนอกกันเลยไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะทุกคน รู้ อันนี้เป็นป่าทุกคน เนี่ย ป่าหมดเลยอะ <laughs> เป็นป่า เป็นป่าเยอะมาก อร่อยมาก ตอนนี้รถด่วนมาถึงแล้ว เราก็จะนั่งอยู่ในรถ อุ้ย ตายโยโย่ มากินกัน อันนี้ แกะไม่ได้ อุ้ย โทษที โทษที แบบนี้อะ หวานหวานอร่อย วันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับนะขนมที่เราชอบกินมากเลย ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจต่อให้เราทำคลิปนะ